แสงแดดยามเย็นทอประกายสีส้มอ่อน ลอดผ่านบานมูลี่ที่ไม่ได้ปิดสนิท อาบไล้ใบหน้านวลของพิมพ์ หญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปี ซึ่งบัดนี้แลดูซีดเซียว ดวงตาคู่สวยที่เคยสดใสเป็นประกายอยู่เสมอ วันนี้กลับหม่นแสงลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งยังแฝงไว้ด้วยความอิดโรย และร่องรอยของหยาดน้ำใส ที่เธอพยายามอย่างสุดกำลังที่จะกักเก็บไว้ ไม่ให้มันรินไหลออกมาประจานความอ่อนแอในใจ เธอนั่งเหม่อมองออกไปยังทิวทัศน์นอกหน้าต่างอย่างไร้จุดหมาย ปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านไปตามยถากรรม มือเรียวบางข้างหนึ่งยกขึ้นลูบไล้ครรภ์กลมนูน ที่ขยายใหญ่ขึ้นทุกวันอย่างแผ่วเบา สัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวเบาๆของชีวิตน้อยๆที่อยู่ภายในนั้น ชีวิตที่เธอเฝ้ารอคอยด้วยความรักและความหวัง ตลอดแปดเดือนที่ผ่านมา ทว่าบัดนี้ความรู้สึกหลากหลายปะปนกันจนแทบจะแยกแยะไม่ออก ทั้งความรักอันบริสุทธิ์ต่อเลือดในอก ความสับสนในชะตาชีวิตที่พลิกผัน และความเจ็บปวดรวดร้าวที่กัดกินหัวใจ จนเธอแทบจะทานทนรับมันไว้ไม่ไหว เสียงกลอนประตูที่ถูกปลดออก ตามด้วยบานประตูที่เปิดกว้าง ดึงสติของพิมพ์ให้กลับคืนมาสู่ปัจจุบัน พร้อมกับการปรากฏตัวของโต้ง สามีของเธอ ชายผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นดั่งโลกทั้งใบ เป็นทั้งความรักความฝันและอนาคตทั้งหมดของพิมพ์ บัดนี้กลับดูราวกับเป็นคนแปลกหน้า ท่าทางห่างเหินและสายตาเย็นชาที่เขามองมาทำให้หัวใจของเธอปวดหนึบ เขาก้าวเข้ามาในห้องด้วยชุดทำงานที่ยังคงความเรียบร้อย ใบหน้าหล่อเหลาคมคาย ที่เคยประดับด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน และแววตาที่เปี่ยมด้วยความรักใคร่ยามมองเธอ บัดนี้กลับเรียบเฉย ไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆฉายชัด พิมพ์ยังไม่นอนอีกเหรอ ดึกแล้วนะ โต้งเอ่ยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไร้ซึ่งความห่วงใยอาทรเหมือนเช่นวันวานที่ผ่านมาคำพูดของเขาเหมือนเป็นเพียงคำทักทายตามมารยาท มากกว่าจะเป็นคำถามที่ออกมาจากความใส่ใจอย่างแท้จริง พิมพ์พยายามฝืนยิ้มออกมา แม้ว่ามันจะเป็นรอยยิ้มที่ดูฝืดเฟื่อนเต็มที เธอพยายามอย่างยิ่งที่จะบังคับน้ำเสียงของตัวเอง ไม่ให้สั่นพร่าจนผิดสังเกต กำลังจะนอนแล้วค่ะ คุณล่ะคะ ทานอะไรมาหรือยัง พิมพ์อุ่นกับข้าวไว้ให้ เธอยังคงทำหน้าที่ภรรยาที่ดี หวังเพียงเศษเสี้ยวความผูกพันเดิมๆจะยังคงหลงเหลืออยู่บ้าง ทานมาจากข้างนอกกับลูกค้าแล้ว ไม่ต้องห่วง เขาตอบกลับมาสั้นๆอย่างเคย เดินผ่านหน้าเธอไปหยิบผ้าเช็ดตัวบนราว แล้วหายลับเข้าไปในห้องน้ำ ปล่อยให้พิมพ์นั่งนิ่งอยู่บนเตียงเพียงลำพัง กับความเงียบงันที่เข้ามาครอบคลุม และคำถามมากมายที่ยังคงวงเวียนอยู่ในความคิด เหมือนพายุที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน แต่พร้อมจะโหมกระหน่ำได้ทุกเมื่อ สัญญาณความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของเธอกับโต้ง เริ่มปรากฏให้เห็นเด่นชัดขึ้น เมื่อประมาณสองเดือนก่อนหน้านี้ จากชายผู้เคยเอาอกเอาใจ ใส่ใจในทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเธอ คอยถามไถ่สารทุกสุขดิบไม่เคยขาด จากคนที่เคยกระตือรือร้นที่จะกลับบ้าน มาทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกเย็น กลายเป็นความเฉยเมย ห่างเหิน และเย็นชาอย่างที่พิมพ์ไม่เคยคาดคิด โต้งเริ่มกลับบ้านดึกขึ้นแทบทุกวัน อ้างเหตุผลเรื่องงานที่ติดพันบ้าง หรือต้องออกไปพบปะลูกค้าคนสำคัญบ้าง บทสนทนาระหว่างพวกเขาก็ค่อยๆหดสั้นลงไปทุกที จากที่เคยมีเรื่องราวมากมายมาเล่าสู่กันฟัง หัวเราะหยอกล้อกันอย่างมีความสุข กลายเป็นเพียงการถามคำตอบคำ และในที่สุดก็เหลือเพียงความเงียบ ที่แสนจะอึดอัดและหนักอึ้ง จนพิมพ์รู้สึกเหมือนมีก้อนหินขนาดใหญ่มาทับอยู่ที่กลางอก ทำให้หายใจได้ไม่ทั่วท้อง ในระยะแรกที่ความเปลี่ยนแปลงเริ่มก่อตัว พิมพ์พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะมองโลกในแง่ดี เธอปลอบใจตัวเองว่าโต้งอาจจะกำลังเครียด จากปัญหาเรื่องงานที่บริษัท ซึ่งช่วงหลังมานี้ดูเหมือนจะมีโครงการใหญ่ๆเข้ามาหลายโครงการ หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะตัวเธอเองที่กำลังตั้งครรภ์ทำให้มีอารมณ์ที่แปรปรวนอ่อนไหวง่ายกว่าปกติ จนทำให้โต้งรู้สึกอึดอัดหรือเหนื่อยใจ แต่ยิ่งวันเวลาผ่านไป ความเย็นชาและความห่างเหินของเขาก็ยิ่งทวีความชัดเจนมากขึ้นทุกขณะ จนกระทั่งเธอไม่อาจจะหลอกตัวเองต่อไปได้อีกแล้ว ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาเกาะกุมหัวใจของเธออย่างช้าๆ คืนนั้น หลังจากที่โต้งอาบน้ำเสร็จ และล้มตัวลงนอนตะแคงหันหลังให้เธอ ตามปกติที่ทำมาตลอดหลายสัปดาห์ พิมพ์นอนนิ่งจ้องมองแผ่นหลังกว้างของสามี หัวใจเต้นระรัวด้วยความประหม่าและความหวาดหวั่น เธอสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี เอ่ยถามในสิ่งที่เธอหวาดกลัวที่จะได้ยินคำตอบมากที่สุดออกไป โต้งคะ พิมพ์ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม น้ำเสียงของเธอแผ่วเบา สั่นเครือเล็กน้อยจนแทบจะไม่ได้ยิน เรา เรายังรักกันอยู่หรือเปล่าคะ ความเงียบเข้าปกคลุมห้องอีกครั้ง โต้งยังคงนอนนิ่งในท่าเดิม ไม่มีการขยับตัวหรือส่งเสียงใดๆตอบกลับมา เวลาผ่านไปเนิ่นนาน จนพิมพ์คิดว่าเขาอาจจะแกล้งทำเป็นหลับ หรือไม่ก็คงไม่อยากจะตอบคำถามของเธอ แต่แล้วในที่สุดคำพูดที่หลุดรอดออกมาจากริมฝีปากของเขา ก็เหมือนคมมีดที่กรีดลึกลงไปในหัวใจ หรือเป็นดั่งค้อนปอนขนาดมหึมา ที่ทุบลงมาอย่างแรง จนโลกทั้งใบของเธอแตกสลายเป็นเสี่ยงเสี่ยง พิมพ์เราหย่ากันเถอะนะ ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนไปในบัดดล พิมพ์รู้สึกชาวาบไปทั้งตัว ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า หูของเธออื้ออึงไปหมด ดวงตาพร่าเลือนมองเห็นทุกสิ่งไม่ชัดเจน น้ำตาที่พยายามอดกลั้นไว้สุดกำลัง บัดนี้ได้ทะลักทลายออกมาจากขอบตาทั้งสองข้าง อย่างไม่อาจหยุดยั้งได้อีกต่อไป เธออยากจะกรีดร้องออกมาดังๆ อยากจะทุบตีเขาให้รู้แล้วรู้รอด อยากจะตะโกนถามเขาว่าทำไม เพราะอะไร เรื่องราวถึงได้กลายเป็นแบบนี้ แต่เสียงทั้งหมดกลับเหมือนถูกกลืนหายไป จุกแน่นอยู่ที่บริเวณลำคอ มีเพียงเสียงสะอื้นให้ที่แสนจะปวดร้าวและทรมานเท่านั้น ที่ดังระงมไปทั่วทั้งห้องนอน ที่เคยอบอวลไปด้วยความรัก ทำไมคะโต้ง พิมพ์ พิมพ์ทำอะไรผิดไปอย่างนั้นเหรอ บอกพิมพ์สิคะ พิมพ์พร้อมจะแก้ไขทุกอย่าง เธอพยายามเค้นเสียงถาม ผ่านม่านน้ำตาที่บดบังทุกสิ่ง แม้จะรู้ดีว่ามันอาจจะสายเกินไปแล้ว โต้งยังคงนอนหันหลังให้กับเธอ ไม่ยอมสบตา ไม่ยอมเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดที่เขากำลังมอบให้ เธอไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกพิมพ์ มันไม่ใช่ความผิดของเธอเลย แต่มันเป็นปัญหาที่ตัวฉันเอง ฉัน ฉันแค่ ไม่ได้รักเธอแล้ว คำว่าไม่ได้รักแล้ว ที่หลุดออกมาจากปากของชายที่เธอรักสุดหัวใจ กรีดซ้ำย้ำลึกลงไปในทุกอนูของหัวใจพิมพ์ มันเจ็บปวดทรมานเสียยิ่งกว่าการถูกคมมีดนับพันเล่มทิ่มแทงพร้อมๆกัน เธออุ้มท้องลูกของเขา ทุ่มเทความรัก ความภักดี และความปรารถนาดีทั้งหมด ที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะพึงมีให้กับเขาอย่างไม่มีข้อแม้ แต่สิ่งที่เธอได้รับกลับมาตอบแทน คือคำพูดที่แสนจะเย็นชาและไร้หัวใจที่สุด เท่าที่เธอเคยได้ยินมาในชีวิต แล้วลูกล่ะคะโต้ง ลูกในท้องของพิมพ์ คุณไม่รักเขาเลยเหรอคะ เขาเป็นลูกของคุณนะคะ พิมพ์ถามออกไปด้วยความหวังอันริบหรี่ที่สุด เผื่อว่าสายใยความเป็นพ่อ จะยังคงหลงเหลืออยู่ในใจของเขาบ้าง เรื่องลูกฉันจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างเอง ทั้งค่าคลอด ค่าเลี้ยงดู ไม่ต้องเป็นห่วง โต้งตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่ยังคงราบเรียบเช่นเดิม แต่ในถ้อยคำเหล่านั้น มันช่างปราศจากความรู้สึกผูกพัน หรือความอาลัยอาวรณ์ใดๆ ต่อสายเลือดของตัวเอง ที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นมาเลยแม้แต่น้อย พิมพ์รู้สึกเหมือนร่างกายของเธอกำลังจะแตกสลายเป็นผุยผง ความฝันสวยงามที่เธอและเขาเคยวาดไว้ร่วมกัน ว่าจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีเสียงหัวเราะของลูกน้อยดังก้องอยู่ในบ้าน บัดนี้มันได้พังทลายลงอย่างไม่มีชิ้นดี ในชั่วพริบตา ผู้ชายที่เธอรักหมดหัวใจ ผู้ชายที่เธอเคยเชื่อมั่นและไว้ใจมากที่สุดในชีวิต กำลังจะผลักไสและทอดทิ้งเธอไป พร้อมกับลูกน้อยในครรภ์ อย่างไม่เหลือเยื่อใยใดๆ ค่ำคืนนั้นผ่านพ้นไปอย่างเชื่องช้า และแสนจะทรมานสำหรับพิมพ์ เธอนอนร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่บนเตียง จนกระทั่งหมดเรี่ยวแรง และผอพึ่งลอลิงไม้ตะหังยอยักหลับไปทั้งคราบน้ำตา ส่วนโต้งนั้นก็นอนนิ่งไม่ไหวติงอยู่ข้างๆ ราวกับว่าเรื่องราวสะเตือนใจที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่ เป็นเพียงแค่ความฝันร้าย ที่ไม่อาจปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมารับรู้ความเจ็บปวดของเธอได้ เช้าวันรุ่งขึ้น โต้งปฏิบัติตัวราวกับว่าไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นเมื่อคืน เขาตื่นนอน อาบน้ำ แต่งตัวเพื่อเตรียมไปทำงานตามกิจวัตรปกติ ไม่มีการเอ่ยคำพูดใดๆ หรือแสดงท่าทีผิดแปลกไปจากเดิมกับพิมพ์เลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าเธอเป็นเพียงอากาศธาตุที่ไร้ตัวตนในห้องนั้น พิมพ์ได้แต่นั่งมองตามแผ่นหลังกว้างของเขา ที่เดินห่างออกไปจนลับสายตา หัวใจของเธอในตอนนี้มันด้านชาไปหมดแล้ว ไม่เหลือความรู้สึกใดๆให้เจ็บปวดได้อีก นับตั้งแต่วันที่โหดร้ายนั้นเป็นต้นมา ชีวิตของพิมพ์ก็เหมือนดิ่งลงสู่ห้วงฝันร้าย ที่ไม่รู้ว่าจะตื่นขึ้นมาเมื่อใด เธอพยายามติดต่อหาพ่อแม่และญาติพี่น้องของโต้ง เพื่อหวังว่าพวกเขาจะสามารถช่วยพูดคุย หรือไกล่เกลี่ยให้ได้บ้าง แต่ทว่าก็ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลืออย่างจริงจัง ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของคนสองคน พวกเขาไม่อยากจะเข้ามายุ่งเกี่ยว พิมพ์รู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้าง และเคว้งคว้างอยู่ท่ามกลางปัญหาอย่างที่สุด เหมือนเรือลำน้อยที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทรอันมืดมิด โดยไร้ซึ่งแสงนำทาง เมื่อแก้วเพื่อนสนิทที่สุดของพิมพ์ทราบข่าวเรื่องราวที่เกิดขึ้น เธอก็รีบเดินทางมาหาพิมพ์ที่บ้านทันที แก้วโผเข้ากอดพิมพ์ไว้แน่น ปล่อยให้เพื่อนรักได้ระบายความอัดอั้นตันใจ และร้องไห้ออกมาจนพอใจ เธอรับฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยความเห็นอกเห็นใจ และไม่ตัดสินใดๆ พิมพ์ แกต้องเข้มแข็งนะเว้ย คิดถึงลูกในท้องของแกให้มากๆ เขาต้องการแม่ที่แข็งแรงนะ แก้วเอ่ยปลอบโยน พร้อมกับลูบหลังเพื่อนเบาๆ ฉันไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดีแก้ว ฉันรักเขามากจริงๆ ฉันทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของฉันเพื่อเขามาโดยตลอด แต่ทำไม ทำไมเขาถึงทำกับฉันได้ลงคอแบบนี้ พิมพ์ระบายความรู้สึกที่อัดแน่นอยู่ในอกออกมาไม่หยุดหย่อน น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บช้ำ ไอ้ผู้ชายใจร้ายแบบนั้น ปล่อยมันไปจากชีวิตแกเถอะพิมพ์ อย่าไปเสียดายมันเลย แกยังมีฉันนะเว้ย มีพ่อมีแม่ของแกที่รักแก แล้วที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ แกมีลูกที่กำลังจะลืมตาดูโลก เขาจะเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้แกผ่านเรื่องนี้ไปได้ เชื่อฉันสิ คำพูดที่หนักแน่นและจริงใจของแก้ว ทำให้พิมพ์เริ่มได้สติ และมองเห็นแสงสว่างรำไรที่ปลายอุโมงค์ ใช่สิ เธอจะมามัวนั่งจมปลักอยู่กับความเสียใจ และความผิดหวังแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เธอยังมีอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องรับผิดชอบดูแล ลูกที่บริสุทธิ์และไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลย เขาต้องการแม่ที่เข้มแข็ง ไม่ใช่แม่ที่อ่อนแอและพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา พิมพ์ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวแล้ว ว่าจะหย่ากับโต้งตามความต้องการของเขา แม้ว่ามันจะสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับเธอมากเพียงใดก็ตาม แต่เธอก็ไม่อยากจะเหนี่ยวรั้งคนที่ไม่รัก และไม่ต้องการเธออีกต่อไปเอาไว้ข้างกาย มันคงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะยื้อแย่งคนหมดใจ เธอย้ายข้าวของส่วนตัวออกจากบ้าน ที่เคยเต็มไปด้วยความทรงจำอันแสนหวานระหว่างเธอกับโต้ง กลับไปพักพิงอยู่กับพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าที่ต่างจังหวัด เมื่อพ่อแม่ของเธอได้รับทราบเรื่องราวทั้งหมด ที่เกิดขึ้นกับลูกสาวคนเดียว ท่านทั้งสองก็ตกใจ เสียใจ และโกรธแค้นแทนลูกจนแทบทำอะไรไม่ถูก แต่เหนือสิ่งอื่นใด ท่านก็พร้อมที่จะโอบกอด และเป็นที่พึ่งพิงสุดท้ายให้กับลูกสาวเสมอ เป็นเกราะกำบังให้เธอจากพายุร้าย ที่โหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิต ในช่วงเวลาที่เหลือของการตั้งครรภ์ พิมพ์พยายามอย่างยิ่งที่จะดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ เธอบังคับตัวเองให้ทานอาหารที่มีประโยชน์ ต่อทั้งตัวเธอและลูกน้อยในครรภ์ พักผ่อนให้เพียงพอตามคำแนะนำของแพทย์ และพยายามทำจิตใจให้สงบและแจ่มใสอยู่เสมอ แม้ว่าในบางครั้งบางคราว ความทรงจำเก่าๆเกี่ยวกับโต้ง จะหวนย้อนกลับมาทำร้ายจิตใจให้เจ็บปวด แต่เธอก็พยายามที่จะปัดเป่ามันออกไปจากความคิด โดยมีกำลังใจสำคัญที่สุด คือการดิ้นทักทายเบาๆของลูกน้อยในครรภ์ที่คอยย้ำเตือนเธออยู่เสมอ ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ และแล้วในที่สุด วันที่เธอเฝ้ารอคอยด้วยใจจดจ่อก็เดินทางมาถึง พิมพ์เริ่มมีอาการเจ็บท้องคลอดในช่วงเช้ามืด เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลประจำอำเภอในทันที โดยมีพ่อแม่และแก้วคอยอยู่เคียงข้างให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด ไม่ห่างกาย แม้ว่าจะไม่มีเงาของโต้งอยู่เคียงข้าง ในวินาทีสำคัญของชีวิต เหมือนที่เคยฝันไว้ แต่พิมพ์ก็ไม่ได้รู้สึกว้าเหว่หรือน้อยใจอีกต่อไป เธอรู้สึกอบอุ่นใจอย่างประหลาด ที่มีคนที่รักและปรารถนาดีกับเธออย่างแท้จริงอยู่รอบกายในยามนี้ การคลอดดำเนินไปอย่างค่อนข้างยากลำบาก และยาวนานกว่าที่คาดไว้ พิมพ์ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดทรมานอยู่หลายชั่วโมง แต่เธอก็กัดฟันสู้ด้วยพลังใจทั้งหมดที่มีเพื่อลูกน้อย จนกระทั่งเมื่อเธอได้ยินเสียงร้องอูแวะอูแวะครั้งแรกของทารกน้อยดังขึ้น ความเจ็บปวดทั้งหมดที่เธอต้องเผชิญมา ก็พลันมลายหายไปสิ้นในทันที เหลือทิ้งไว้เพียงความรู้สึกปีติยินดี ความโล่งใจ และความรักอันบริสุทธิ์ ที่เอ่อล้นท่วมท้นอยู่ในหัวใจ พิมพ์มองใบหน้าเล็กๆแดงๆของลูกสาวตัวน้อย ที่พยาบาลอุ้มมาวางบนอก น้ำตาแห่งความสุขและความตื้นตันใจ ไหลอาบลงมาบนแก้มทั้งสองข้างอย่างไม่รู้ตัว น้องแก้มใส ลูกแม่เองจ้า พิมพ์พึมพำเรียกชื่อลูกสาว ที่เธอได้ตั้งเตรียมเอาไว้ล่วงหน้า ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน และเปี่ยมไปด้วยความรักสุดหัวใจ ชีวิตบทใหม่ของพิมพ์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างแท้จริง แม้ว่าเส้นทางข้างหน้าอาจจะไม่ได้ราบรื่นสวยงาม เหมือนที่เคยฝันไว้ และแม้ว่าจะไม่มีผู้ชายที่เธอเคยรักสุดหัวใจอยู่เคียงข้างอีกต่อไป แต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองขาดอะไรไปเลยแม้แต่น้อย เพราะบัดนี้เธอมีน้องแก้มใส แก้วตาดวงใจดวงน้อยๆ ที่จะเป็นทั้งแสงสว่างนำทาง และเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ให้เธอก้าวเดินต่อไปบนโลกใบนี้ ได้อย่างเข้มแข็งและมั่นคง หลังจากคลอดได้ไม่นาน พิมพ์ก็ได้รับซองเอกสารทางไปรษณีย์ ภายในบรรจุเอกสารการหย่า ที่โต้งเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด พร้อมกับเช็คเงินสดจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นค่าเลี้ยงดูบุตรตามที่เขาเคยลั่นวาจาเอาไว้ พิมพ์รับมันไว้ด้วยหัวใจที่นิ่งสงบ เธอไม่ได้รู้สึกยินดียินร้ายหรือเจ็บปวดใดๆกับมันอีกต่อไปแล้ว หัวใจของเธอในตอนนี้มีพื้นที่ให้กับลูกสาวสุดที่รักเพียงคนเดียวเท่านั้น พิมพ์เดินทางกลับมาพักฟื้นร่างกายหลังคลอดที่บ้านของพ่อแม่ โดยมีท่านทั้งสองคอยช่วยเหลือดูแล ทั้งตัวเธอและหลานสาวคนแรกของครอบครัว อย่างเต็มอกเต็มใจและไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย น้องแก้มใสเป็นเด็กที่เลี้ยงค่อนข้างง่าย และกลายเป็นที่รักของทุกคนในบ้านอย่างรวดเร็ว วันคืนหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไป น้องแก้มใสเติบโตขึ้นเป็นเด็กหญิงตัวน้อย ที่ฉลาด ช่างพูดช่างเจรจา และมีสุขภาพแข็งแรง พิมพ์เลี้ยงดูเธอด้วยความรัก ความเอาใจใส่ และความเข้าใจอย่างเต็มเปี่ยม เธออบรมสั่งสอนให้ลูกสาวเป็นเด็กดี มีน้ำใจ รู้จักแบ่งปัน และมีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ พิมพ์ไม่เคยคิดที่จะปิดบังเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อของน้องแก้มใส เธอเลือกที่จะเล่าความจริงทั้งหมดให้ลูกฟัง เมื่อถึงวัยที่เธอคิดว่าเหมาะสม และลูกสาวพร้อมที่จะรับรู้ วันหนึ่ง ขณะที่พิมพ์กำลังพาน้องแก้มใสไปเดินเล่น สูดอากาศบริสุทธิ์ในสวนสาธารณะประจำหมู่บ้าน โชคชะตาก็เล่นตลก ให้เธอได้พบกับโต้งอีกครั้งโดยบังเอิญ เขาดูแก่กว่าวัยไปมาก ใบหน้าซูบตอบ ดวงตาเต็มไปด้วยริ้วรอย และแววตาของเขาดูอ้างว้าง และไร้ความสุขอย่างเห็นได้ชัด โต้งมองมาที่พิมพ์และน้องแก้มใส ด้วยสายตาที่ยากจะอ่านความรู้สึกออก พิมพ์ สบายดีหรือเปล่า โต้งเป็นฝ่ายเอ่ยทักขึ้นก่อน ด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าเล็กน้อย สบายดีค่ะ ขอบคุณ พิมพ์ตอบกลับไปสั้นๆ พยายามอย่างยิ่งที่จะควบคุมน้ำเสียงของตัวเอง ให้ราบเรียบและเป็นปกติที่สุด นี่ลูกสาว ลูกสาวของเราใช่ไหม โต้งมองไปยังน้องแก้มใส ที่ยืนเกาะแขนแม่อยู่ ด้วยแววตาที่สั่นไหวเล็กน้อย ใช่ค่ะ ชื่อน้องแก้มใส พิมพ์ตอบตามความเป็นจริง น้องแก้มใสมองผู้ชายแปลกหน้า ที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ด้วยความสงสัยปนไม่ไว้ใจ เธอขยับตัวเข้าไปหลบอยู่ด้านหลังของพิมพ์มากขึ้น พิมพ์ยกมือขึ้นลูบศีรษะของลูกสาวเบาๆ เป็นเชิงปลอบโยน โต้งทำท่าเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่างอีก เขาอ้าปากแล้วก็หุบลงหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ไม่มีคำพูดใดๆหลุดออกมา เขาพยายามจะก้าวเข้ามา เพื่อพูดคุยกับน้องแก้มใส แต่เด็กหญิงกลับยิ่งซบหน้าเข้ากับขาของแม่แน่นขึ้นไปอีก พิมพ์จึงตัดสินใจยุติสถานการณ์ที่น่าอึดอัดนี้ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เราสองคนขอตัวก่อนนะคะ พอดีมีธุระต้องไปทำต่อ พิมพ์พูดจบ ก็จูงมือน้องแก้มใสเดินเลี่ยงออกมาจากตรงนั้นทันที ทิ้งให้โต้งยืนมองตามแผ่นหลังของเธอ และลูกสาวอยู่เพียงลำพัง ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน พิมพ์ไม่รู้ และไม่ต้องการที่จะรับรู้อีกต่อไป ว่าโต้งรู้สึกอย่างไร หรือชีวิตของเขาหลังจากที่ทิ้งเธอไปนั้นเป็นเช่นไร อดีตมันได้ผ่านพ้นไปแล้ว อย่างไม่มีวันหวนกลับ ปัจจุบันของเธอคือลูกสาว คือครอบครัวที่อบอุ่น และคือความสุข ที่เธอได้สร้างมันขึ้นมา ด้วยสติปัญญาและสองมือของเธอเอง ชีวิตของคนเรานั้น อาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบที่สวยงามเสมอไป มันย่อมมีบ้างที่ต้องพบเจอกับอุปสรรค ขวากหนาม และความเจ็บปวดที่ผ่านเข้ามาทดสอบความแข็งแกร่งของจิตใจ แต่ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ มีคนที่รักและห่วงใยเราอยู่เคียงข้าง และที่สำคัญที่สุด คือการมีความหวังและความศรัทธาในตัวเอง เราก็ย่อมสามารถที่จะก้าวผ่านพ้นคืนวันที่มืดมิดเหล่านั้นไปได้อย่างแน่นอน เหมือนเช่นชีวิตของพิมพ์ ที่แม้จะเคยผ่านประสบการณ์อุ้มท้องแทบตาย และต้องเผชิญกับความจริง ที่ว่าสามีที่รักหมดหัวใจกลับบอกเลิกอย่างไร้เยื่อใย แต่เธอก็สามารถที่จะลุกขึ้นยืนหยัดได้อย่างเข้มแข็ง และสร้างสรรค์ชีวิตใหม่ที่เปี่ยมไปด้วยความสุขและความหมาย ได้ด้วยตัวของเธอเอง โดยมีแก้วตาดวงใจดวงน้อยอย่างน้องแก้มใส เป็นทั้งพลังใจ แรงผลักดัน และเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุด ในทุกย่างก้าวของชีวิต